เป็นอะไรยี่หวา
เสร็จแม่ ใครตีหัวมันฉันก็ไม่รู้ไหมคะ
ไม่มี
ไวมากเลย
มีที่ไหนแล้วลูกเป็นอะไรหรือเปล่า
เสร็จแม่เลี้ยงกุมารหรือเปล่าไหมคะ
ไม่มีหรอกลูกกุมารไม่เข้าหาลูกหรอก
มีอะไรลูก
ใครตีหัวมันฉันไม่รู้ไหมคะ
ไม่มีหนูคิดเองแล้ว
ก็บอกว่ามียังบอกว่าไม่มี เดี๋ยวผมฉันออกไปดูก่อน
แย
เอาออกไปดู
ง
น่ะเห็นไหม เพื่อนเลยมาหรือเปล่าน่ะ
แยง
ผมฉันไปดูก่อนนะไหมคะ
จะมากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บเลย แยง
มาแล้วนี่อย่าบอกนะแกใช่ไหมเนี่ยที่ตีหัวฉันเมื่อกี้เนี่ยทำไมหมาลอกกัดอย่างนี้ฮะตีน้องตีไงซึ่งหน้าจะบอกให้อุ้ยหน้าตามันไม่มาจากไหนไม่รู้ฉันอะมีแฟนฉันไม่ให้เธอเข้าไปแล้วจะบอกอะไรให้แฟนฉันหล่อมากฉันไม่ให้เธอเข้าไปหรอกไปทางไหนไปทางนั้น
ใคร พี่เรา ง้างกูง้างกูง้างแต่ที
เฮ้ย
อ้าว
นี่พูดเยอะ
อะไรมายี่หวา
มันถามว่าหนูตีหัวมันน่ะ
อ้าว
อะไรจ้า
ใครลูก
ใครก็ไม่รู้ไหมคะหน้าตาอัปลักษณ์ อันตรพานด้วยไหมคะทั้งตีทั้งถีบเลยไหมคะเสร็จแม่
ตัวอะไรเนี่ยเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
ทำตัวแค่นี้เนี่ยนะ
อุ้ยทำหน้าทำตาอุ้ย แล้วทำไมเข้ามาไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่แล้วแลบลิ้นปิ้นตา
เธอ
ทำไมทำอะไรแล้วจะทำไมทำไมแล้วจะทำไมเจ้าพี่ไม่ต้องมาคุยกับผมฉันเลยหันไปดูเลยนะเด็กก้าวร้าว
เอาแน่ จันเทวีทำไม ไหนอะ
หันไปดูสิ อุ้ยลำเอียงเหลือเกิน
หนูรู้สึกว่า ตรงนี้ ไม่ต้อนรับหนูหรือเปล่าหนูกลัวคนนี้มา
ใช่ไม่ต้อนรับเลยจ้ะออกไปเลยจ้ะที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอแต่นี่เป็นพระราชวังและดูแต่งเนื้อแต่งีตัวแบบนี้คนในเมืองเขาไม่แต่งตัวกันแบบนี้หรอกนะจะบอกให้ออกไปเลยไปเรียนกิริยามารยาทให้มันดีก่อนหันไปดูสิ
โอ้โถจันเทว เธอควรที่จะพูดกับเด็กดีๆหยุดพูดได้ไหม ยังอีก ไหนอะ
โอ้โห พูดใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย
หนูรู้สึกกลัวคนนี้ถ้าตรงนี้รังเกียจหนูไปก็ได
อย่าไป้ลูกไม่ต้องไป
ไปซะออกไปเลยกลับบ้านไปเลยบ้านอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอฮะไม่ต้องมาแลบลิ้นปิ้นตาจ้ะไม่ต้องมาจ้ะไม่ต้องมาทำท่า
แม่เธอนี่ก็ปะโถ
ก็
ทำทางจ้ะอะไรจ้ะ
มาก็ มาก็มาดิ
หนูทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
พูดกับใคร คุยกับใครลูก
ก็
หนูมีแม่ซื้อเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอลูกเหรอ
หนูมาคนเดียวหนูก็ต้องเอาแม่ซื้อหนูมาคุ้มครองหนู
อ๋อพามาคุ้มครอง
ทำไมจะมีใครมาทำอะไรได้ไงต้องเอาคนมาคุ้มครอง
แหมพูดเก่งเหลือเกิน
อยู่ข้างหลังไม่มีใครคุยกับหม่อมฉันเลยอ่ะ
เธอนี่ก็อาจารย์เทวีอยู่ให้เด็กเคารพเถอะ
ไม่มีใครเคารพแล้วทุกวันเนี้ย
โอ้โหมาท้อชีวิตซะอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวพี่เจรจาเอง
อะไร
ข้าพเจ้าปิ่นสุวรรณยินดีที่ได้รู้จัก
จ้า
หนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อดำดง
ดำดง
เยี่ยมนั่น
นี่ หนูมาที่นี่หนูมาทำไม
หนูมาหาแฟนหนูจ้ะ
คนรักของหนูชื่ออะไร
หนูแฟนหนูเหรอจ๊ะแฟนหนูชื่อว่า มัสวินนุพ่อ มัสวิน
ข้าพเจ้าต้องรู้ความจริงให้ได้ทหาร
พะยะค่ะ
เร่งนำพาตัวองค์ราชบุตรมัสวินขึ้นเฝ้าบัดเดียวนี้
รับได้กล่าว
ขยัน ขยันลำจริงๆเลยไฟเหยิง
มัสวิน
พระเจ้าค่ะ
ประพาสป่ามีความสุขสนุกหรือไม่
มีความสุขสนุกพระเจ้าค่ะ
ลูกคงจะมีความสุขและสนุกเสียจนลืมอะไรไปบางอย่าง มีหญิงสาวที่น่าสงสารเขาเดินทางตามหาคนรักเขาบอกว่าคนรักของเขาชื่อมัสวินดำดง
ไม่ใช่จ้ะ
พิจารณาทีสิลูกว่าบุรุษผู้นี้ใช่คนรักที่หนูตามหาหรือเปล่า
หนูรู้สึกตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่นเต้นลูก
หนูรู้สึกตื่นเต้นซะเหลือเกินน่ะ
ฮะ
อยากกลับบ้าน เสียหลับงัดฮัดทารมนะเรา
อะไรวะ
พี่ปา
อะไรวะเนี่ย
เป็นอะไรนั่นน่ะ ไม่เคยจำเสียงเลยแล้วมั้งหนูว่า
แสดงว่าไอ้ปื้มไม่สอนแน่เลยตียังไง
ปื้มมันไม่บอกหรือไงว่าตีลูกไหนอ่ะ เอา
ดำดง
ทำไมมันเป็นอะไรอะ
หนูพกมีดมาทำไมล่ะลูก พกอาวุธเข้าเมืองเหรอลูก เฮ้ย
เสน่ห์กูหายไปเลย
ฮะ
เสน่ห์ที่ไหนที่สบาย
มึงทำอย่างเงี้ยใครเขาจะจำกูได้อะ
เออ
แค่มีดเล่มเดียวนะจำมึงไม่ได้
มึงอย่ามายุ่งกับสบายกูเขาจำกูได้เพราะสบายนี่แหละ
ว่าหน้ามึงเป็นเอกลักษณ์มากกว่าสบายมึงนะ
หน้ามึงอะเหมือนหมา
เจ้ามาหาข้าทำไม
มาหาแฟนไง
ใครเป็นแฟนเจ้า
คือ
เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน ฮะ
เจ้าภาพขอมา
แม่ดูนะแม่ดู แม่ลูก ฮือดัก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 กะแตนยมโย ผูโบผูโบผูโบฮะเราจะมาหา
เพลงอะไร
ร้องอะไร
หูตะกะแตง
เจ้ากลับไปดีกว่า
ไม่กลับ
ฉันบอกให้กลับไป
กลับได้ยังไงก็เธอเป็นแฟนเราจำเล็บเธอได้นี่
ฮะ
โอ้โหท่า
เพลงมึงซ้ำแล้วแต่ท่าเต้นมึงไม่ซ้ำ
อือตะกือตะกือตะกือตะกะแตนเอ้ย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 
สามเพลงแล้วไม่มีจิ้งหรีดเลย
อะไรวะ เจ้ากลับไปดีกว่า
ไม่กลับหรอกนะ
ฉันไปกับเธอไม่ได้หรอกดำดง
อย่ามาพูดอย่างนี้นะโมโหเลยเว้ย
เธอกลับไปเลย ฮะ
โง่ ตักกะแตนน้องก็ต้องกระโดดดูตัวตะกะแตนเนื้อพายริมน้องนั่งเล่นกับน้องตรงนั้นตะกะแตนตรงนั้นไม่มีตะกะแตนลูกพายสมงามไปนั่งตะกะแตนก็คนตักกะแตน โอ้ยตะกะแตนผูกบอได้ง่าย
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย นั่นแน่ เออเว้ย
เพลงทั้งเพลงกูฟังตั๊กแตนชัดท่อนเดียวเอง
เฟือกเฟือก
อันอื่นอะไรก็ไม่รู้
ข้าไปกับเจ้าไม่ได้หรอกดำดง
เธอเลิกพูดอย่างนี้สักทีหนึ่งเถอะ
แล้วจะให้พูดยังไงอ่ะ
เธอจะพูดจะไล่เรานักหนาเธอเราเป็นเด็กผู้หญิง เราเป็นเด็กผู้หญิง
แต่ฉันบอกให้เธอกลับไป
ไม่จัด เฮ้ยเอ้า
ฮะ
โอ้โห
โง่ ตะกะแตนผูกโบ จะไม่ตักกะแตนผูกโบ ผูตะกะแตนกะแตนผูกโบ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  เฮ้ยตะกะแตน ว้าว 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 ว้าว
มึงนี่ หากินง่ายนะ แม่งร้องแต่เพลงไม่มีเนื้ออะไรเลย
จะมาร้องเพลงอะไรเนี่ย
อ้าว บัวลอยเวอร์ชันตะกะแตน
ก็เห็นเป็นตั๊กแตนทุกเพลงเลย
อ้าวที่เพลงนี้หากินได้เรื่อยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ตีเพลงอะไรมาก็มีแต่ตั๊กแตนกับผูกโบสองอย่าง แต่ว่างานนี้ไม่เหมือนงานที่แล้วเลย
ทำไมไม่เหมือนยังไง
อ้าว
งานนี้แล้วก็แบบนี้
งานที่แล้วกูก็ร้องไป
เออ
เพลงหนึ่งก็100
อ๋อเจ้าภาพเดินมาให้
วันนั้นกูร้องไป10 เพลงกูได้มา10 ร้อยอ่ะ
โอ้ย1,000มันคนที่ไหนได้10 ร้อยเนี่ย1,000เลย
1,000 อะ 10
งานนั้นได้1,000เพลงละ100 10 เพลง1,000
เพลงอะ กูร้องไงยังไม่ทันจบเพลงดีด้วย
ทำไมอ่ะ
พอกูขึ้นดูตะกะแตนเข้ามาละ 100
100 อ๋องานอันนั้นงานนั้นเหรอ
งานนึง
แล้วงานเนี้ย
งานนี้กูร้องไป4 เพลงแล้ว
ได้เท่าไหร่
ยังไม่ได้ร้อยเลย นั่งเงียบกิ๊บ นิ่งกึ๊บเลย
เจ้าภาพเขากำลังพิจารณาอยู่เดี๋ยวเขาปรึกษากันในครอบครัวก่อนว่าเขาให้ไม่ให้
อะไรอ่ะ โอ้ ดูใจกูนานโพดโพ ดูใจกูนานโพด
เขาก็ต้องดูว่าดีว่าจะให้เท่าไหร่ดีนะให้น้อยไปก็กลัวเสียชื่อให้มากไปก็กลัวว่ามันจะไอ้นี่
กูออกมาตั้งแต่3 ทุ่มอ่ะ กูยังไม่รู้เลยไหนเจ้าภาพเลย
เดี๋ยวจะใครกันนั่นน่ะ ใครนู่นเจ้าภาพเขาอยู่นู่น
อยู่ในรูปมันนะ
นั่นน่ะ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 ลูกแม่เขากวักมือเรียกอะไรใช่ไหมนะ
เฮ้ย
อีฝ่ายเอ้ยมึงไปคนเดียวไปถ้าแม่เขาเรียกอะ เนาะแม่เนาะ
นู่นนู่น
อ๋อลงไม่ได้จ้ะเพราะถ้าเกิดลงแล้วชอบไปรักของ คนดูขึ้นมาลงลิเกจ้ะ พ่อเดินให้ได้ไหมจ้ะพ่อ สุดหล่อ ขาไม่ดี
ค่ะไอ้ต้นมึงไปเอาไป
ฮะ
พ่อเขาโอ้ยพ่อเขาเดินมาแล้วไอ้ต้นลงไป
คุณพ่อ
ไอ้ต้นลงไป
ก็ค่อยเดินครับ
เอามาให้กู
เดี๋ยว เอามาให้มึง
เออ
ให้กูลงไปทำไมอ่ะ
มึงลงไปสิเดี๋ยวลงไปแล้วของเขาหายกูลงไปไม่ได้
ขอบคุณมากครับคุณพ่อขอให้ร่ำขอให้รวยนะพ่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อ
เดี๋ยวเอา
หนูลงไปไม่ได้พ่อหนูลงไปไม่ได้จริง
เป็นลิเก
เป็นลิเก
นั่นไงกูว่าแล้ว
เอ้า
มุกเดียวกับกูเลย มึงเนี่ย
<laughs> ไอ้ต้นพ่อเขาเดินมาไหมมึงก็
เฮ้ยพ่อ
ไอ้เติ้ลจูงพ่อมาหน่อย พ่อมา
มึงขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค
แข็
เดี๋ยวลง
งแรงนะพ่อเนี่ยแข็งแรงนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่งป๋อเลย
ขอบคุณมากนะพ่อนะขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะ
เฮ้ย
อุตส่าห์เดินมาจากระนองมาดูลิเกขอบคุณครับ อ่ะอันนี้ของน้องนุ๊กเขาฝาก น้องนุ๊ก กูลงไปกูไม่ได้เลยสักบาทดี
เอ้ามึงเป็นไรเนี่ย
ไม่มีอะไร
อดควรนะมึงอะอดควรเนี่ยกูตุ้งให้ยังไม่พอเลยมั้งมึงอะ
โอ้โหพอกูกิน
กูเคยตุ้งให้ใครชีวิตเนี่ย
ไม่เคยเลย
โอ้โห
กูกินได้ทั้งชาติแล้ว2 บาทมึง
ฮะ
ดำดง
ว่าไงจ๊ะ
เจ้ากลับไปเดี๋ยวนี้
ไม่กลับ
ฉันไปกับเธอไม่ได้ เพราะว่าฉันไม่ใช่คนรักของเธอ
เธอเป็นคนรักของเรา
ฮะ
เดี๋ยว ป้าเดี๋ยวตกใจอะไร
แหวนไง
แหวนไม่ได้ใส่
อ้าว
แหวนไม่ได้ใส่
แล้วแหวนอยู่ไหนอะ
ดูนี่
อ้าว
แหวนอยู่นี่
ฮะ
เพลงเขาเยอะ
เพลงเยอะ ตักกะแตนตักกะแตนผูกโบ ตักกะแตนตักกะแตนผูกโบ ร้องไม่ได้อะตักกะแตน ตักกะแตนตักกะแตนตักกะแตนผูกโบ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 
เพลงที่5ยังไม่ผ่านตั๊กแตนเลย
เจ้ากลับไปเดี๋ยวนี้ดำดง
No
ข้าไปกับเจ้าไม่ได้
ไม่
เพราะข้าไม่ใช่คนรักของเจ้า
เธอคือคนรักของเราคนเดียว
ฉันมีคนรักของฉันอยู่แล้ว
ไม่จริงอ่ะ
บนโลกใบนี้ผู้หญิงที่ฉันจะรักมีเพียงคนเดียว
คือเรา
ฮะอะไรอ่ะ
เนาะ แป๊บนึง มึงฮ่าฮ่าฮ่าอะไร
เอาที่พระเอกหาได้กูห้ามไม่ได้อ่ะ
มึงมันหน้าที่เขาเฟือเฟือเฟือ
อ๋อไอพี่นุหาได้คนเดียว
เออ
กูห้ามไม่ได้เลย
เขาบอกไม่ได้
ดำดงฟังฉันให้ดีนะ
ไม่จ้ะ
ฉันไม่ใช่คนรักของเธอ ฉันมีคนรักของฉันอยู่แล้ว ผู้หญิงที่ฉันจะรักบนโลกใบนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ
นุ่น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 
ไหนอ่ะ
ผู้หญิงที่ฉันจะรักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ
นุ่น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 
ไหน
คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ
นุ่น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 
ไหน
พ่อมึง
นะ
นู่นพ่อมึงอยู่ตรงไฟนู่นไป
สวัสดีครับพ่อ
ไปหาพ่อมึงเถอะ
ผู้หญิงที่ฉันจะรัก บนโลกใบนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นก็คืออินทิราไม่ใช่เจ้าดำดง
เขาเองอะ
โชคดี
เขาเองนะ ดี อึ๊บ
พ่อต้องขอโทษด้วย ที่อาจจะมีใครบางคนในเมืองของพ่อ ทำกิริยาท่าทางและเอ่ยวาจาที่มันไม่ถูกไม่ควรกับหนู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่โกรธเขาหรอก
หนูน่ะเป็นคนดีนะลูก เท่าที่พ่อสัมผัสดู พ่อสัมผัสคนนะลูก มองลึกๆด้วยตา ใช้เวลาสัมผัสด้วยใจ หนูไม่มีพิษมีภัยกับใครเลย หนำซ้ำที่สำคัญ หนูยังมีแต่ สร้างความสุข สร้างความสบาย ให้กับคนรอบข้าง ทั้งที่ตัวหนูเอง มาอยู่ณจุดนี้แล้ว หนูก็ยังไม่เคยหยุดทำเลย หนูไม่เคยคิด ว่าโลก จะต้องหมุนมาหาหนู หนูไม่เคยคิด ว่าทุกคน จะต้องหมุนรอบตัวมาหาหนู แต่หนูต่างหาก ที่ใช้ตัวตน ใช้จิตใจคบคนทุกสถานะ โดยที่ไม่ต้องใช้มารยาอะไรเลย นี่แหละลูก คือความสง่างาม คือความเด็ดดิ่ง ที่ตัวพ่อเองนั้นชื่นชมหนูเสียเหลือเกิน สมัยนี้นะลูก คบคนพาล ถ้าจริงใจ ก็ไม่ผิด คบบัณฑิต ไม่จริงใจ ก็ไร้ผล ของแบบนี้ มันอยู่ที่ นิสัยคน จะหาผลชั่วดี ที่เปลือกกาย มันย่อมเป็นไปไม่ได้แน่นอน สิ่งที่หนูทำ มันตรง มันแท้ โดยที่ไม่ต้องปรุงแต่ง ทั้งหน้าที่การงาน อีกทั้งความรัก หนูไม่เคยหลงในลาภยศชื่อเสียงเงินทอง หนูไม่เคยต้องตกใจอะไรต่างๆนานา หนูทำตัวธรรมดาที่สุดนี่แหละ มันก็น่ารักมากพออยู่แล้ว จงทำต่อไป ทำหน้าที่ส่งความสุขต่อไป เพราะท่านผู้ชมหน้าเวที และ FC ทางบ้าน จะเปรียบเสมือนผ้าห่มเวลาที่หนูเหน็บหนาว พวกเราทีมงานบ้านบารมี จะเปรียบเสมือนที่นอนนุ่มๆให้หนูได้เอนกายพักผ่อน และหมอนข้างที่ดีที่สุด ก็คงจะมีแต่นุกกฤษดาคนเดียวซะละมั้ง ความรักของหนูมันช่างสวยงามและน่าทึ่ง คนที่แคลงใจในนิสัยของความรักของหนูมีอยู่แค่สองอย่าง หนึ่ง ไม่มีสมอง สอง ไม่มีสติ เพราะทุกคนไม่ได้รักแค่ความเป็นดำดง ทุกคนรักเพราะความเป็นนุ่นเนตรชนกต่างหาก
ปรบมือครับพี่น้อง
ศรัทธาในตัวเด็กผู้นี้ต่อไป ศรัทธาในทีมงาน ก้าวด้วยใจ และเราจะไปด้วยกัน
และแล้วนางสาวดำดงก็ต้องกลับไปพร้อมกับความผิดหวังครับ ย้อนกลับทางด้านมัสวินและยี่หวา ห้องบรรทมส่วนพระองค์
ยี่หวา
เพคะ
เราเป็นแค่คู่หมั่นกัน ไม่ต้องมานอนด้วยกันแบบนี้ก็ได้นะ
แต่เราก็แต่งงานกันแล้วเพคะเจ้าพี่
คนอื่นรู้เข้าเขาจะดูไม่ดี
หม่อมฉันไม่สนใจหรอกเพคะ
ต่างคนต่างนอนแล้วกันนะ
ก็ได้
ในขณะที่ทุกคนเสด็จแล้วครับองค์พระวัฒน์พระองค์หญิงรัตน์ก้าวมาณสถานที่แห่งนี้
ไอ้นั่นเก่งมือลอย คนดีตีฉัน
ยัง ยัง
อะไรยัง
ไม่ตบหรอกสงสาร
ขอบคุณมากจ้ะ
ไป ใจนะ ไปตามมัน ของมันเคยมือสิ
ไอ้บอกพี่ไม่ตบไง
ของมันเคยมือ
วันละแปะสองแปะ
ไปตามมัสวินออกมา
ได้ไหมครับ ไม่รู้อะไรผ้าปูเตียงอะไรกระโปรงหญิงเลยมั่วไปหมด หากระโปรงผ้าปูเตียงเลยพงพระเจ้าค่ะ พงท่านพระเจ้าค่ะ พงท่านมัสวิน พงท่าน
เฮ้ย เบาๆเดี๋ยวยี่หวาตื่น
เขาคนจะบอก
มีอะไร
จะพูดให้ฟังเนี่ย
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ตอนนี้เกิด
แล้วมึงพูดเสียงดังนะเนี่ย มันเสียงดังไป เดี๋ยวยี่หวาได้ยินแล้วตื่นขึ้นมายุ่งเลย
เดี๋ยวกูดู
ปิดสนิท
พงท่านพระเจ้าค่ะ
ฮะ
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
อุดข้างเดียวอีกข้างเดียวได้
อีกข้างนึง แปะแม่มเลย
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพระองค์ท่าน
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ตอนนี้ พี่ของอินทิรามารอพบพระองค์หน้าตำหนักพระยะค่ะ
จริงเหรอวะ
จริง
เดี๋ยวฉันจะออกไปดู
ได้ไหมคะ
ถ้าพี่มีสิ่งใด
เข้ามาตามตัวเจ้าไปช่วยอินทิราบัดนี้นางติดอยู่ในถ้ำถ้าจันตรคากินดวงไม่มีตัวเจ้าพร้อมดอกกุหลาบสีดำนางต้องกลายเป็นหินศิลา
เป็นความจริงหรือท่านพี่
ความจริง
อยู่ช้าไม่ได้เดินทางไปช่วยอินทิราเถิดพี่ไอ้เติ้ล
พระยะค่ะ
จะเดินทางไปช่วยอินทิราแล้ว
อย่าเพิ่งลืมตาปิดตาไว้ก่อน ได้พระองค์ท่าน
อย่าให้หวานรู้ตัวนะ
รีบไป
หลับสนิท
อุ้ยขำปิดปากแป๊บ
เจ้าพี่ดูสิทำนี้ได้ยังไงอยากก็จะชัดฉันไม่ยอมหรอก ฉันจะนำความเรื่องนี้บอกเสร็จพี่แล้วจะได้เห็นดีก็ได้คอยดู
โอ้ เย่ เรื่องนี้ต้องรู้ถึงหูชัยวัฒน์
อ้าวเย่
เป็นเรื่องใหญ่แน่นอน
เสียงไอ้อาโวยวายเกิดอะไรขึ้น
เจ้าพี่ ช่วยผมฉันด้วยพี่คะ
เจ้าเป็นอะไรยี่หวะ
เสร็จพี่มาสวินหนีไปหาเมียเก่าแล้วไหมคะ
เกิดเรื่องอย่างนี้ได้ยังไง
ผมฉันไม่รู้เหมือนกันไหมคะ
มัสวินทำเรื่องนี้มันเกี่ยวพวกเราจะไม่ยอมให้เจ้าเป็นไม้ขันหมากแน่ยี่หวะ รอเสด็จพี่อยู่ที่นี่อย่าตามมัสวินมากับเจ้า
เจ้าพี่ระวังตัวให้นะไหมคะ
เอาละครับตอนนี้เรื่องแตกแล้วครับ เขาจะไปช่วยอินทิราทันหรือไม่
อายุพอนุวัฒน์ในครั้งนี้ข้าพเจ้าต้องการเจรจากับมัสวิน
ท่านต้องการสิ่งใด
มัสวินถ้ามีอาสงครามครั้งนี้มันเกิดขึ้นเราต้องกลับไปกับข้าไปแต่งงานกับยี่หวาบัดเดี๋ยวนี้
บอกท่านไว้ว่าให้ท่านพาตัวยี่หวากลับสู่พื้นถิ่นท่านไปเพราะข้าไม่ได้รักยี่หวาตั้งแต่แรกข้าจะไปช่วยคนรักของข้าคืออินทิรา
วันนี้จะมาไปกับข้าตายอยู่ที่นี่
อย่ามาขวางข้า
โอ้ เรื่องกำล จะคลายแม็กแล้วครับพี่น้อง
มัสวิน
จันทคราชก็ใกล้จะกลืนเต็มดวง นี่คือแดนสนธยา
แสงสุดท้ายแห่งดวงตะวัน กำลังจะลับขอบฟ้า อินทิรารอทุกคนที่หน้าถ้ำไร้วี่แววของภานุวัฒน์ และมัสวิน เธอรออย่างคนมีหวังแต่สุดท้ายเธอ ก็สิ้นหวัง อินทิรา
เจ้าค่ะ
เจ้าได้ยินเสียงข้าหรือไม่
เจ้าค่ะ
ข้าเคยได้ลั่นวาจาไว้แล้วว่า หากแม้ข้าให้โอกาสเจ้า ไปตามรักคืนใจเจ้ามาเจ้าต้องทำให้สำเร็จ แต่เมื่อเจ้าทำไม่ได้สิ่งที่เจ้าจะได้รับนั่นก็คือโทษทัณฑ์ใช่หรือไม่
เจ้าค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่เจ้าต้องไปอยู่กับข้า ข้าขอสาปเจ้าจงกลายเป็นหินศิลาอยู่กับข้าไปชั่วกับชั่วกัน
อนิจจาน่าสงสารสาวเจ้าอินทิรา เธอจะผ่านคืนนี้ไปได้อย่างไรครับพี่น้อง เมื่อลมหนาวมาเยือน ฝากให้เตือนด้วยความคิดถึง
รักมีกรรม ทำ สะดุด เมื่อมาถึง จุด วิกฤต เหมือนเวรกรรม ตามติด ทำให้ ชีวิต ไร้ค่า เมื่อก่อนเรือนร่างสดสวย ก็พร้อมไปด้วย ยศศักดิ์ เดี๋ยวนี้ เป็นอัปลักษณ์ ไม่มี ใครอยาก พบหน้า ช่วยด้วย
ไม่ว่าใครก็ช่วยเจ้าไม่ได
ไม่ว่าใคร
ช่วยด้วย ได้โปรด ทั้งสองตา สองหู เจ็บปวดทุกโรคขุมขน เริ่มจะกลับกลายไม่ใช่คน เจ็บปวดเสียจน เจียนบ้า เส้นผมเริ่มเกลียว ขมวด มันมี เส้นกลวดทดแทนร่างกายก็แกร่ง แข็งเป็นแกนทั้งสองแขน สองขา ช่วยด้วย ช่วยเราด้วย เมื่อเดินทางผิด ชีวิตพัง ร่างก็ แข็งดัง ศิลา
บัดนี้
ช่วยด้วย
ร่างของอินทิรา
ช่วยด้วย
ได้กลายเป็นหินเป็นศิลาแล้วครับพี่น้อง
อินทิราฉันมาช่วยเธอแล้วอินทิรา
พี่มาแล้ว
อินทิรา
ไม่
อินทิรา ไม่จริงอินทิรา
น้ำตาแทบไหลดังสายเลือดเสมือนถูกเชือดเฉือนใจ
ที่พี่ทำไม่สำเร็จ พี่ช่วยน้องพี่ไม่ได้ แต่พี่จะไม่ยอมให้เจ้าต้องตายคนเดียวแบบนี้อินทิรา ไอ้คนที่ทำให้พี่มาช่วยเจ้าไม่ทัน นั่นคือไอ้ชัยวัฒน์บุตรมัคควะ กูจะกลับไปฆ่ามึง ให้ตายตามน้องกูไป จะไปกับพี่ เราจะไปฆ่ามันด้วยกัน สำหรับไอ้ดอกกุหลาบดำดอกนี้
อินทิรา
มันไม่มีความหมายแล้ว
อินทิรา ถึงภาพตรงหน้ามันจะสายเกินแก้ แต่ข้ามัสวินจะไม่สิ้นความหวัง ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย กุหลาบดำดอกนี้ ต้องเป็นของเธอเพียงผู้เดียว
วิงวอนต่อฟ้า ขอเทวดาองค์ใดก็ได้ จงช่วยเห็นใจความรักของเราทั้งสองคน ขอให้ความรักของเราทั้งสองคน เกิดขึ้นด้วยปาฏิหาริย์ด้วยเธอ อินทิรา ฉันจะช่วยเธอให้ได้
ความรักที่มัสวินมีให้กับอินทิรา จะเกิดปาฏิหาริย์หรือไม่ครับ
เสียงฟ้าลั่นมาลาเกิดอะไรขึ้นอินทิรา อินทิรา อินทิรา เจ้าหายแล้วอินทิรา
เออ
อินทิราเจ้าหายแล้ว
จ้ะ
เจ้าไม่ได้กลายเป็นหินแล้ว
ใช่
ข้าช่วยเจ้าไว้ได้ทันจริงๆด้วยอินทิรา
ถูกจริง
อินทิราเจ้าหายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ้าไม่เป็นไรแล้วเนี่ย
ว่าจะตายตรงนี้นั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
ก็เธอมาจับเราลงนี้แรงทำไมอ่ะ
ก็คนมันดีใจนี่นา
ไม่ต้องดีใจมาก
แต่ว่าใช้สัญญานะหลังจากนี้ฉันจะดูแลเธอไม่ยอมให้ใครทำร้ายเธอได้อีกฉันสัญญา
Thank you เอา
ขอกราบแฟนๆที่เขาลบก่อนกลับช่วยปลบมือที ขอบคุณพี่น้อง คืนนี้เป็นสุนทรี อ่อนหวาน กราบยายา ลามวลญาติไว้มี โอกาสพบกัน
หมดเวลาทำการแสดง
ขอบคุณครับ
เลิกแล้วจ้า